อันนี้มี อายุอยู่ ประมาณ10 กว่าวัน น่าจะ10 กว่าวันนะ5 ขีด แต่ก่อนผมเลี้ยง2 ขีดนะกระชังเนี่ย แต่ตอนนี้ผมลอง ใส่ประมาณ5 ขีดดู แต่ถ้ามันไม่แออัดมากก็ จะเพิ่มเรื่อยๆ ค่อยๆไปครับเนี่ยเขาชอบแดด แดดช่วงเย็นเนี่ย ตรงไหนมีแดดเขาจะอยู่ตรงนั้น2 ขีดนี่ก็ประมาณ เฮ้ยอันนี้มัน5 ขีดนี่หว่า น่าจะ4,000 หรือ 5,000 กว่าตัวได้นะ ติดตามครับรอบนี้ผมจะจับ เอาไข่แค่2 ครั้งแล้วผมก็จะจับตัวขายเลย เวลา เอาไปทอดกินอ่ะ มันจะได้มีไข่อยู่ในท้องตั๊กแตนด้วย